Preview. Preview.
สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ โอ้โห เมื่อวานนี้เชลซีก็ top form นะคะ ลิเวอร์พูลก็หืดขึ้นคอหน่อย แต่ก็สุดท้ายเก็บสามแต้มมาได้ ส่วนไทยลีกไม่ได้มีดราม่าอะไรหนักมากนะคะ ก็มีแค่ เอ่อ วี เอ อาร์ ของคู่ True Bangkok กับ บี จี ปทุมนะคะ ที่ว่า ตอนแรกเนี่ยดูเหมือนจะให้แฮนด์บอล True ไปแล้ว แต่ว่าพอไปพอไปดูเช็ค วี เอ อาร์ ก็เห็นว่ามานูเอลทอมเบียเนี่ยบอลมันไปโดนหน้าทอมเบียนะคะ ไม่ได้โดนแขน ก็สรุปว่าการสะดุดของ เอ่อฝั่งของ บี จี ของ True มันทำให้ตอนนี้เนี่ยบุรีรัมย์ที่ชนะราชบุรีมิตรผล สองศูนย์ ก็ลอยลำแล้วแหละ ปั๊มว่าบุรีรัมย์ไม่น่าจะพลาดแชมป์ในฤดูกาลนี้ เพราะว่าไทยลีกมันยังเหลืออีกสามเกมเองถูกมา มันไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้ว ส่วนการท่าเรือก็ยังต้องควานหาชัยชนะกันต่อไป แม้ว่าจะเปลี่ยนโค้ชใหม่หน้าเก่าก็คือโค้ชจะเด็ดมีลาภขึ้นมา เห็นไหม เมื่อวานนี้ปั๊มให้ทัศนะคู่ประจวบท่าเรือว่าคุณอย่าประมาทพลังทีมหนีตาย แล้วโค้ชอิสระศรีทโรรู้จัก ทีมในไทยดีอยู่แล้ว ทีมในไทยลีกอะดีมากๆอยู่แล้วนักเตะแต่ละคนวิธีการเล่น ประเด็นสำคัญคือเมื่อวานนี้ท่าเรือไม่มีเซคิโอ ซัวเรสด้วยก็เหนื่อยหน่อย ในขณะที่ทางฝั่งของประจวบเองก็มี ทางด้านของ เขามีวิลเลมโมต้าดาวซันโวของทีมอะท่าเรือก็โดนเขาจับทางได้หมด คือความปั๊มว่าความ create ใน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 เกมรุกของการท่าเรือยังไม่ค่อยมีนะคะอะเพราะฉะนั้นฤดูกาลนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ไทยลีกแล้วก็คงจะได้เห็นเนี่ยแหละค่ะว่าบุรีรัมย์จะคว้าแชมป์เนาะเออส่วนวันนี้ ปามเชื่อว่าคืนนี้หลายๆคนจะเป็นแฟนบอลแมนยูไนเต็ดโดยเฉพาะแฟนลิเวอร์พูล ปาล์มเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอฝากนะคะแรงทั้งหมดไว้ให้กับเอ่อเพื่อนปีศาจแดงด้วยนะคะ เพื่อนแมนยูนะ ช่วยกันหน่อยนะ วันนี้มีแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะคะแมนซิตี้จะเจอกับแมนยูไนเต็ดซึ่งแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยตามคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าแม็กไกวร์น่าจะได้กลับมาออกสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนจาดอนซานโชคริสเตียโนโรนัลโดแน่นอนว่าเรายังต้องฝากความหวังไว้กับเขามาคัสแรดฟอร์ด ในการที่จะเจาะประตูของทางด้านแมนซิตี้แต่ถามว่าคู่นี้สถิติสูสีนะ ชนะสองชนะสองเสมอหนึ่งต่างฝ่ายต่างชนะคนละสองนัดแล้วก็เสมอกันอีกหนึ่งนัดคือปาล์มว่าแมนยูอ่ะอาจจะ แผลงฤทธิ์สำแดงเดชในเกมนี้ก็เป็นได้ แต่ก็ไม่แน่เพราะว่าแมนซิตี้อ่ะคือคุณเดาใครอ่ะเลี้ยงหน้ามาเลยอ่ะฟิลโฟเดนริยัตมาเรส ใครอีก โอ้ คายวอลเกอร์อย่างเงี้ยคือปาว่าวันนี้วินาทีนี้ต่อให้สถิติที่ผ่านมามันสูสีกันยังไงแต่วินาทีนี้แมนยูไนเต็ดถ้าจะ รอดจากแมนซิตี้ยากวันนี้ขอฟันธงเลยให้แมนซิตี้ได้เลยนะคะวันนี้แมนซิตี้ชนะ สองหนึ่ง ก็แล้วกันแมนซิตี้ชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ไม่เชื่อสถิติที่ผ่านมานะคะเพราะมองว่าซิตี้นาทีนี้ไม่มีใครหยุดเขาอยู่ขนาดเราก็ภาวนาเองว่าให้แมนยูหยุดเขาได้นะคะส่วนอีกคู่หนึ่งเดี๋ยวอาร์เซนอลจะลงเตะเนาะ อาร์เซนอลจะเจอกับวัตฟอร์ดคู่นี้นะคะปั๊มขอให้ทัศนะเป็นอาร์เซนอลแล้วกันค่ะมาร์ตินโอเดการ์ดนะคะน่าจะลงสนับสนุนเกมรุกโดยมีอเล็กซองลากาเซตนะคะที่เป็นหน้าเป้าเหมือนเดิมก็เชื่อว่าอาร์เซนอลเองต่อให้มาเงียบๆสปอตไลท์ไม่ค่อยได้จับที่เขาแต่ปามองว่าวันนี้อาร์เซนอลก็ยังจะเก็บสามแต้มได้อยู่นะคะให้ปืนใหญ่ที่จะชนะไปสองประตูต่อศูนย์ก็แล้วกันชื่อว่าน่าจะ clean sheet ได้ด้วยนะคะอ่ะวันนี้ให้สองคู่ส่วนกันโชเซเรียอาอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีนะเพราะวันนี้เนี่ยมียูเวนตุสจะเจอกับสเปเซียด้วยอ่ะเดี๋ยวปามอาจจะให้ทายสกอร์ให้ทัศนะคู่นั้นในกลุ่มไลน์ก็ฝากเข้าไปดูกันด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะขอให้วันนี้เลือกดูฟุตบอลอย่างสนุกมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ
Preview.